สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กระแสรอกสปินนิ่งยังคงมาแรง โดยคลิปนี้ทาง FC ของเราได้ขอกันเข้ามานะครับ และทางเราก็จัดให้กับ 10 อันดับรอกสปินนิ่ง KastKing ยอดฮิต บอกได้เลยว่ารอก KastKing ได้ออกแบบตัวรอกมาได้อย่างสวยสดงดงาม มาพร้อมคุณภาพและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายทำให้เริ่มเป็นที่นิยมของนักตกปลาในเมืองไทยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนไปรับชมรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 รอก KastKing Brutus รอก KastKing Brutus เป็นรอกที่ได้รับความนิยมมากเนื่องจากราคาที่เข้าถึงได้ง่าย รวมไปถึงการออกแบบโดยรวมที่มีความกระทัดรัด มีความสวยงามและมีความคุ้มค่ามาก ใช้งานได้ทั่วไป ได้รับความนิยมจากนักตกปลาในเมืองไทย spool เป็นโลหะ แขนหมุนสลับซ้ายขวาได้ จำนวนลูกปืน 4+1 ตลับ กำลังเบรก 5.5 ถึง 8.5 กิโลกรัมขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอก อัตราทดรอบอยู่ที่ 5.2 ต่อ 1 ราคาประมาณ 484 บาทถึง 574 บาทขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอกครับ อันดับที่ 9 รอก KastKing Centron รอก KastKing Centron สุดเท่ตัวเรือนมาในโทนสีดำตัดด้วยสีน้ำเงินดุดัน ตัวรอกผลิตจากวัสดุที่แข็งแรง ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างที่มั่นคง และชุดเกียร์อลลอยที่หมุนได้ราบรื่น spool เป็นโลหะ แขนหมุนโลหะ แขนหมุนสลับซ้ายขวาได้ คลิกเสียงดังกังวาน จำนวนลูกปืน 9+1 ตลับ กำลังเบรก 11 ถึง 17.5 กิโลกรัม อัตราทดรอบอยู่ที่ 5.2 ต่อ 1 ราคาประมาณ 572 บาทถึง 649 บาทขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอกครับ อันดับที่ 8 รอก KastKing Royale Legend 3 รอก KastKing Royale Legend 3 โดยรอกรุ่นนี้ได้รับความนิยมมาก เนื่องจากราคาที่เข้าถึงได้ง่าย รวมไปถึงการออกแบบโดยรวมที่กระทัดรัดมาก มีความสวยงามและความคุ้มค่ามาก ใช้งานได้ทั่วไป ได้รับความนิยมจากนักตกปลาในเมืองไทย spool เป็นโลหะ แขนหมุนสลับซ้ายขวาได้ คลิกเสียงดังกังวาน จำนวนลูกปืน 5+1 ตลับ กำลังเบรก 8 กิโลกรัม อัตราทดรอบอยู่ที่ 5.2 ต่อ 1 ราคาประมาณ 733 บาทขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอกครับ อันดับที่ 7 รอก KastKing Zephyr รอก KastKing Zephyr โดยรอกรุ่นนี้ได้ออกแบบมาอย่างสวยงามสุดเท่ ตัวเรือนผลิตจากไฟเบอร์เสริมใยแก้ว ทำให้รอกมีน้ำหนักเบามาก และมีความแข็งแรงสูง สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายในเวลาเดียวกัน spool โลหะ แขนหมุนเป็นโลหะ แขนหมุนสลับซ้ายขวาได้ จำนวนลูกปืน 7+1 ตลับ กำลังเบรก 8.8 กิโลกรัมไปจนถึง 22 กิโลกรัมขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอก อัตราทดรอบอยู่ที่ 5.2 ต่อ 1 ราคาประมาณ 743 บาทถึง 1,050 บาทขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอกครับ อันดับที่ 6 รอก KastKing Royale Legend 2 รอก KastKing Royale Legend 2 เป็นรอกที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี ด้วยตัว body ที่มีความแข็งแรงสูง ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อรองรับปลาใหญ่ แม้จะเผชิญจากการกระชากของปลาที่รุนแรง แต่ก็ไม่แตกหักหรือทำให้เสียรูปทรง spool โลหะ แขนหมุนสลับซ้ายขวาได้ จำนวนลูกปืน 5+1 ตลับ กำลังเบรก 10 กิโลกรัมอัตราทดรอบอยู่ที่ 5.2 ต่อ 1 ราคาประมาณ 774 บาทถึง 820 บาทขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอกครับ อันดับที่ 5 รอก KastKing Megatron รอก KastKing Megatron ออกแบบมาในโทนสีดำดุดัน โดยได้รับแรงบันดาลใจจาก Transformer เป็นรอกที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี ด้วยตัว body ผลิตจากโลหะที่มีความแข็งแรงสูง ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อรองรับปลาตัวใหญ่ ทนทานต่อการกัดกร่อน และรับแรงได้ดีมาก แม้จะเผชิญกับการกระชากของปลาที่รุนแรง ผ้าเบรกเป็นแผ่นคาร์บอนเหนียวแน่นหนึบ spool โลหะ แขนหมุนโลหะ แขนหมุนเป็นแบบเกลียว แขนหมุนสลับซ้ายขวาได้ คลิกเสียงดังกังวาน จำนวนลูกปืน 7+1 ตลับ กำลังเบรกอยู่ที่ 33 กิโลกรัมไปจนถึง 39.5 กิโลกรัมขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอก อัตราทดรอบอยู่ที่ 5.2 ต่อ 1 ราคาประมาณ 969 บาทถึง 1,100 บาทขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอกครับ อันดับที่ 4 รอก KastKing Sharky รอก KastKing Sharky เป็นรอกที่มีความหรูหรามากกว่าราคา หากคุณกำลังมองหารอกที่ยอดเยี่ยมซึ่งอัดแน่นไปด้วยดีไซน์และเทคโนโลยีระดับ high-end แล้ว รอก KastKing Sharky อาจจะเป็นรอกที่เหมาะสำหรับคุณ โครงสร้างน้ำหนักเบาแข็งแรงมาก มาพร้อมชุดเกียร์ที่ทรงพลัง แขนหมุนโลหะถ่ายโอนกำลังไปยังชุดเกียร์ได้อย่างราบรื่น spool โลหะ แขนหมุนโลหะ แขนหมุนเป็นแบบเกลียวสามารถสลับซ้ายขวาได้จำนวนลูกปืน 10+1 ตลับกำลังเบรก 15-18 กิโลกรัมขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอก อัตราทดรอบอยู่ที่ 5.2 ต่อ 1 ราคาประมาณ 1,157 บาทถึง 1,500 บาทขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอกครับ อันดับที่ 3 รอก KastKing Spartacus 3 รอก KastKing Spartacus 3 เป็นรอกสุดเท่ ตัวเรือนมาในโทนสีบรอนซ์ตัดกับ spool สีดำ เป็นรอกที่ออกแบบมาสำหรับสายโหดโดยเฉพาะ ด้วยตัว body ที่มีความแข็งแรงทนทานและน้ำหนักเบา และโครงสร้างที่สามารถทนต่อการกัดกร่อนได้ดี ผ้าเบรกเป็นแผ่นคาร์บอนเหนียวแน่นหนึบ spool โลหะ แขนหมุนโลหะ เป็นรอกที่มีความลื่นมาก มาพร้อม knob แต่งสุดเท่จำนวนลูกปืน 10+1 ตลับ กำลังเบรก 7-8 กิโลกรัมขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอก อัตราทดรอบอยู่ที่ 6.2 ต่อ 1 ราคาประมาณ 1,341 บาทครับ อันดับที่ 2 รอก KastKing Valiant Eagle II รอก KastKing Valiant Eagle II เป็นรอกระดับ High-End ที่มีความสูงกว่ารอกรุ่นอื่นๆ ผลิตมาในโทนสีดำตัดกับสีแดงดูมีความโดดเด่น และรอกตัวนี้ spool เป็นอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบามาก และมีความแข็งแรงสูง มาพร้อมชุดเกียร์ที่ทรงพลัง แขนหมุนโลหะที่ถ่ายโอนกำลังไปยังชุดเกียร์ได้อย่างราบรื่น spool โลหะ แขนหมุนโลหะ แขนหมุนเป็นแบบเกลียว สามารถสลับซ้ายขวาได้จำนวนลูกปืน 7+1 ตลับกำลังเบรก 4.5 กิโลกรัมอัตราทดรอบอยู่ที่ 5.2 ต่อ 1 ราคาประมาณ 1,500 บาทครับ อันดับที่ 1 รอก KastKing MegaJaws รอก KastKing MegaJaws เป็นรอก spinning ที่จัดว่าดีอีกตัวจากทางค่าย KastKing โดยรอกถูกอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ตัวเรือนแข็งแรงทนทานกว่ารอกทั่วไป และนอกจากนั้นรอกตัวนี้ยังมีจุดเด่นคือ ทนทานต่อการกัดกร่อนและสึกหรอ ไม่เสียหายง่ายแม้ใช้เป็นเวลายาวนาน spool โลหะ แขนหมุนโลหะ แขนหมุนเป็นแบบเกลียว สามารถสลับซ้ายขวาได้ มีคลิกเสียงแบบถ้วยเสียงดังกังวานจำนวนลูกปืน 10+1 ตลับกำลังเบรก 15.4 กิโลกรัมไปจนถึง 17.6 กิโลกรัมขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอก อัตราทดรอบอยู่ที่ 6.2 ต่อ 1 ราคาประมาณ 3,800 บาทครับ และทั้งหมดนี้คือ 10 อันดับรอก spinning ยี่ห้อ KastKing นะครับ และเป็น 10 อันดับที่ยอดฮิตที่นักตกปลาในเมืองไทยนิยมใช้กันอย่างมากเลยนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นรอกที่มีความคุ้มค่าราคาประหยัดเข้าถึงได้ง่ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจแอดได้แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจากกันไปรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ